ผมกาวในพระเครื่องครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูสมเด็จองค์ปฐมรุ่นแรกกันครับ ว่าผมมีการดูสภาพพระและประเมินราคาเบื้องต้นยังไง แล้วสภาพไหนราคาเป็นยังไงนะครับ นี่คือเดือนเดียวที่ผมได้เช่ามาสมเด็จองค์ปฐมนะครับ เป็นรุ่นแรกทั้งหมดเลยจำนวน 3 องค์ครับ ใต้ฐานของรุ่นหนึ่งนะครับเขาก็จะมีอุดกริ่งนะครับ เป็นตัวนะนี่นะครับจะมีอุดกริ่งหมดเลย แต่ถ้าเป็นรุ่น 2 ก็จะไม่มีอุดกริ่งนะครับ แต่ถ้ารุ่น 3 ก็จะเป็นพิมพ์ที่ขนาดเล็กกว่า แล้วก็จะมีทั้งอุดกริ่งแล้วก็ไม่อุดกริ่งครับซึ่งสมเด็จองค์ปฐมรุ่นแรกนะครับหลายท่านอาจจะจำว่าผมเคยแนะนำแล้วว่าต้องดูยังไง ก็คือดูเรื่องฟอร์มว่าใบหูเนี่ยหล่อเต็มหรือเปล่าหรือไม่เต็มนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นวิธีที่ถูกครับ แต่ผิวพรรณวรรณะก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่องค์ปฐมรุ่นแรกนะครับ บางทีผิวพรรณวรรณะจะไม่ค่อยได้แบบวาวๆหรือว่าปิ๊งๆมากนะครับ ผมก็เทียบกับองค์ที่ผมเก็บไว้ให้ดูครับ มองออกไหมครับ นี่ก็ซุ้มโค้งเหมือนกันหล่อลึกเหมือนกันเลย เอาแบบมองแบบดูลึกๆนะ องค์นี้หล่อได้ลึกเหมือนกันครับ ใบหน้าติดได้คมลึกเลยนี่ครับ ส่วนองค์นี้ ผิวกระไหล่เขาจะแห้งกว่าครับ ส่วนใหญ่องค์ปฐมรุ่นแรกผิวกระไหล่จะค่อนข้างแห้งนะครับ เนื่องจากพระสร้างน้อยด้วยแล้วก็สวยๆนี่หายากจริงนะครับ นี่องค์นี้กระไหล่แห้งหน่อยแล้วก็มีลอกนะครับ กระไหล่เขาจะไม่ค่อยวาวๆนะ นี่แหละถึงทำให้เห็นว่าต่อให้พระหล่อได้เต็มฟอร์มก็จริงครับ แต่ถ้าสภาพไม่ได้สมบูรณ์กระไหล่เปิดๆหรือกระไหล่แห้งนะเกิดจากการเก็บรักษาราคาก็อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพจริงๆ ถ้าสวยๆนี่100,000บวกบวกบวกเลยฮะถึง200,000ได้เลยนะครับ แต่ถ้าสภาพที่กระไหล่แห้งๆก็อาจจะลดหย่อนกันมาท่านใดมีผมยินดีรับเช่านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ